สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้กะทิ อันดับแรกตั้งหม้อใส่กะทิลงไปผัดให้แตกมันนะคะ แตกมันแล้วนำพริกแกงมาใส่ผัดรวมกันนะคะ รอจนให้มันแตกมันอีกรอบสองนะคะ จากนั้นเราก็เอาหมูใส่ หมูสามชั้นนะคะ เพื่อนๆ หมูสามชั้นใส่ลงไป ผัดผัดผัด รอจนหมูสุกนะคะ พอสุกได้สักพักหนึ่งเราก็เทกะทิที่เหลือลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็เพิ่มน้ำลงไปด้วยนะคะ เพิ่มน้ำจนท่วมหมูแล้ว ทีนี้ก็รอจนเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ใส่ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็รอปรุงนะคะ เห็นไหมคะสีสวยมากเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดลงไปค่ะ เริ่มปรุงกันเลยจ้า อันดับแรกเราใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำปลาลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ รอจนเดือดอีกรอบค่ะ สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน